สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตส่อง 5 อันดับเพลง K-pop ที่มียอดสตรีมสูงสุดบน Spotify ในปี 2022 ซึ่งนับยอดล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา จะมีวงไหนบ้างมาดูกัน และสำหรับชาวช่อง PakDang ที่กำลังหาเกมมือถือเล่น ขอแนะนำ Free Fire Origin ไม่ต้องเติมเงินก็เล่นได้ สมัครวันนี้รับไอเทมโค้ดสุดพิเศษไปเลย Free Fire Origin เน้นความสนุกเพื่อเกมเมอร์ทุกสาย อัพ stat ได้หลากหลายสายอาชีพไม่ซ้ำ Guild War และ PVP สุดมัน สนุกเหมือนใน Ragnarok PC เปิดให้เล่นแล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android มาเริ่มกันที่อันดับ 5 Christmas Tree ของ V BTS Christmas Tree ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2021 และมียอดสตรีมมากกว่า 53.8 ล้านครั้ง อันดับ 4 Dynamite ของ BTS เพลงเปิดตัวเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2020 มียอดสตรีมถึง 68.6 ล้านครั้ง อันดับ 3 Butter ของ BTS เพลงเปิดตัวเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2021 มียอดสตรีมมากกว่า 70.6 ล้านครั้ง อันดับ 2 Money ของ Lisa เพลงฮิตซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2021 มียอดสตรีมมากกว่า 83.3 ล้านครั้ง อันดับ 1 My Universe by Coldplay x BTS เปิดตัวเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2021 การร่วมมือกันครั้งนี้สามารถมียอดสตรีมถึง 134.3 ล้านครั้ง และนี่ค่ะก็เป็น 5 อันดับเพลง K-pop ที่มีการสตรีมมากที่สุดบน Spotify ในปี 2022 นับยอดถึงวันที่ 2 มีนาคม ในขณะเดียวกันแฟนๆ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับอันดับดังกล่าว ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟัง จะว่าอย่างไรมาดูกันเลย มายูมาเรื่อยๆ ไม่ drop ไม่หาย ปล่อยเพลงมา 5 เดือน ยอดสตรีมต่อวันยังสูงเกือบๆ 2 ล้านอยู่เลย Money ของลิซ่าก็ปังมากสู้ชีวิตสุดๆ น้องเนยน้องไดนี่ก็เกาะชาร์ตแน่น วันละล้านสตรีม เพลง K-pop พันล้าน เพลงที่ 2 ต่อจากไดก็น่าจะเนยนี่แหละ เพลงอื่นๆไม่แปลกใจเพราะปล่อย 2021 แต่ She Dynamite mega hit เวอร์อยู่ตั้งแต่ 2020 จน 2022 มีแต่บังทันและน้องมันนี่มาอยู่กับพี่ๆเขาเหรอลูก และคือหยิกหลังไตเติ้ลแรงมาก โอ้ยดีใจ อันดับ 5 คือเซอร์ไพรส์มาก มาไงเนี่ย OST ที่ไม่มีการโปรโมทใดๆ น้องแทพามาไกลขนาดนี้ ฮือ double คูณ2คูณ3ความดีใจเลย ศิลปินเดี่ยวหญิง K-pop มันนี่ปังจริงๆ ทั้ง Spotify ทั้ง YouTube สุดท้ายค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PakDang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ